สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้มีสูตรการทำเกี๊ยวซ่ามาฝากนะคะ โดยเงินลงทุนประมาณ เจ็ดพัน บาทค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็ได้แก่รถเข็น กระทะ ถาด ตะแกรง ตั้งตัวเล็กนะคะ ตะหลิว กะละมัง กระชอน คีมคีบ ครก มีด เขียงค่ะสำหรับส่วนผสมในการทำเกี๊ยวซ่านะคะ แผ่นเกี๊ยวซ่าค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ เนื้อหมูบด หนึ่งกิโลกรัมค่ะ กุ้งสด สองขีด พริกไทยป่น สองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ กระเทียม หนึ่งขีด น้ำมันพืช เกลือ แครอท รากผักชี ต้นหอม กะหล่ำปลีค่ะเมื่อเราเตรียมส่วนผสมของเกี๊ยวซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มค่ะ จิ๊กโฉ่วหรือซอสญี่ปุ่น หนึ่งขวดค่ะ น้ำมันงา หนึ่งขวดเล็ก น้ำอุ่น น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชูค่ะ พอเราเตรียมส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการทำเกี๊ยวซ่ากันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนำกุ้งสดมาล้าง แกะเปลือกออก สับละเอียดพอประมาณนะคะนำเนื้อหมูบดมาผสมกับเนื้อกุ้ง สับจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นำกระเทียม รากผักชี เกลือ และพริกไทยป่นโขลกให้เข้ากัน แล้วนำมาผสมกับเนื้อหมู และกุ้งที่เตรียมไว้ นวดให้เหนียวค่ะ ต่อไปนะคะ นำแครอทปอกเปลือก กะหล่ำปลี ต้นหอม ไปล้างให้สะอาดแล้วนำมาหั่นเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะ คลุกกับหมูและกุ้งที่ผสมไว้ค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลทราย หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นนำแผ่นเกี๊ยวซ่ามาแผ่ออก ตักไส้หมูใส่ประมาณหนึ่งช้อน ใช้นิ้วมือจับจีบแผ่นเกี๊ยว ให้เป็นสามจีบ แบบหยิบขึ้น โดยให้ปลายแผ่นเกี๊ยวชนกัน แล้วบีบเบาๆ ให้สวยงามค่ะ จากนั้นเราก็นำมาเรียงนะคะ ในลังถึงนึ่งในน้ำเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วตักใส่ถาดผึ่งไว้ให้เย็น นำมาบรรจุใส่ถุง เพื่อเตรียมทอดหรือเตรียมขายเป็นเกี๊ยวสำเร็จรูปค่ะ พอเสร็จจากการทำตัวเกี๊ยวซ่าแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ ก็คือนำจิ๊กโฉ่วนะคะ น้ำมันงา น้ำอุ่น น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู เทผสมกันในหม้อ ใช้ทัพพีคนให้เข้ากันค่ะ นำขึ้นตั้งไฟจนเดือด ชิมรสตามใจชอบเลยละค่ะ แล้วยกลงนะคะ สำหรับการทอดแผ่นเกี๊ยวนะคะ ปริมาณน้ำมันพอท่วมตัวเกี๊ยวนะคะ เร่งไฟให้ร้อนปานกลาง ใส่ตัวเกี๊ยวลงในกระทะเมื่อน้ำมันร้อน หากไม่ทอดขายเองก็สามารถทำเกี๊ยวสำเร็จรูปแพ็คขายได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถไปขายตามตลาดทั่วไป หรือเปิดร้านขายเอง ทำตามออเดอร์ ตามแหล่งชุมชนได้ค่ะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ สาระดีๆ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ Maitao channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ